ญี่ปุ่น เฉือนชนะสเปนเข้ารอบ knockout พร้อมกันทั้งคู่ ทีมชาติญี่ปุ่น พลิกเกมกลับมาชนะทีมชาติสเปน 2-1 คว้า 3 แต้มสำคัญผงาดขึ้นเป็นแชมป์กลุ่ม E เข้าสู่รอบ knockout ในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ โดยมีสเปนคว้าอันดับ 2 ที่คะแนนเท่ากับเยอรมนี แต่สเปนได้ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายอย่างหวุดหวิดด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า ทำให้เยอรมันและคอสตาริกาตกรอบในที่สุด สำหรับทีมชาติญี่ปุ่น ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่กาตาร์แล้ว เพราะพวกเขาเป็นทีมแรกจากเอเชียแอฟริกาหรือโซนโอเชียเนีย ที่ชนะแชมป์เก่าหลายรายการในฟุตบอลโลก โดยเฉพาะในเกมเปิดสนามที่เอาชนะเยอรมัน 2-1 และล่าสุดชนะสเปนด้วยสกอร์เดียวกัน ด้านฮาจิเมะ โมริยาสุโค้ชชาวญี่ปุ่น กล่าวกับผู้สื่อข่าวหลังจบเกมว่า สเปนเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลก และเรารู้ว่านี่เป็นเรื่องที่ยากมาก และเราก็ทำมันสำเร็จ สำหรับรอบ 16 ทีมสุดท้าย ญี่ปุ่นจะพบกับโครเอเชีย ในวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคมนี้เวลา 22 นาฬิกา